เปิดประวัติบุคคลร่างเล็กที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก วันนี้ช่องรู้แล้วเหยียบไว้ อยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับคนที่ร่างกายผิดปกติ หรือที่เราเรียกพวกเขาว่าคนแคระค่ะ เราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นถึงความสามารถของบุคคลเหล่านี้ว่าร่างกายที่เล็กผิดปกติ มันไม่เคยแพ้ใจที่ยิ่งใหญ่แม้แต่น้อย และพวกเขาเหล่านี้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคมากมาย จนมุ่งสู่ความสำเร็จได้ในที่สุดค่ะ ไปค่ะ เราไปทำความรู้จักพวกเขาพร้อมๆกันเลยดีกว่า มาค่ะ มาเริ่มกันที่คนแรก โอ้ ทุกคนคุ้นหน้าผู้ชายคนนี้กันไหมคะ แอดว่าถ้าใครชอบดูภาพยนตร์ก็น่าจะรู้จักผู้ชายคนนี้แน่นอนเลย ชายคนนี้มีชื่อว่า Peter Dinklage ค่ะ Peter Dinklage เป็นนักแสดงชาวอเมริกันค่ะ ที่เราคุ้นหน้าเขาเนี่ยเพราะเขาได้รับบท Tyrion Lannister ในซีรีส์ HBO Game of Thrones ยังไงล่ะคะ แต่ก่อนจะมาแสดง Game of Thrones ปีเตอร์ก็ได้แสดงภาพยนตร์มาหลายต่อหลายเรื่อง จนเขาเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่กว่าจะมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ ชีวิตของคนร่างเล็กมันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ ปีเตอร์เกิดเมื่อปี 1969 ที่รัฐ New Jersey ซึ่งเขาเนี่ยเติบโตมาโดยมีความสูงเพียง 135 เซนติเมตรเท่านั้น และการที่เขามีความสูงเท่านี้ มันก็ทำให้เขาโดนล้อมาตั้งแต่เด็กๆ การโดนล้อในปมด้อยถือว่าเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากนะคะ แต่ปีเตอร์ก็เก็บคำพูดของทุกคนที่เคยล้อเขาเอามาเป็นแรงผลักดันค่ะ ปีเตอร์รู้ตัวว่าเป็นคนชอบการแสดงมาตั้งแต่เด็กๆ โดยเขาได้เริ่มแสดงตั้งแต่ที่ตนเองอยู่เกรด 5 เท่านั้น พอปีเตอร์เรียนจบ เขาก็ได้ออกจาก New Jersey มุ่งเข้าสู่ New York เพื่อไปตามหาความฝันที่อยากจะเป็นนักแสดง เมื่อปีเตอร์ได้มาอยู่ New York เขาก็ต้องมาต่อสู้ดิ้นรน เพราะในเวลานั้นตัวเขาเองก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะอะไร แถมเส้นทางการเป็นนักแสดงมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะการเป็นคนร่างเล็กมันเป็นอุปสรรคอยู่แล้ว ไหนจะต้องมาต่อสู้กับคนร่างปกติอีกมากมาย ที่มาแข่งกันเป็นนักแสดงอีก ถึงจะลำบากขนาดไหน แต่ชายผู้นี้ก็ไม่เคยลดละความพยายาม แล้ววันหนึ่งความพยายามของเขา มันก็ได้นำพาเขาไปถึงความสำเร็จ จนทำให้เขามีชื่อเสียงมาจนทุกวันนี้ จนตอนนี้ปีเตอร์กลายเป็นชายร่างเล็กที่มีรายได้กว่า 15 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 500 ล้านบาท ซึ่งปีเตอร์รับบทเป็นนักแสดงและโปรดิวเซอร์ในแวดวงภาพยนตร์ โดยมีค่าตัวเฉลี่ยอยู่ที่ 1.1 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 38 ล้านบาทต่อการแสดง1 episode จะเรียกได้ว่าเขาเป็นชายร่างเล็กที่รวยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ถัดมาคนที่ 2 Warwick Davis ก็ไม่รู้ว่าด้วยโชคชะตาหรือเปล่านะคะเพราะเมื่อตอนวอร์วิกอายุได้ 11 ปี คุณยายของเขาก็บังเอิญได้ยินรายการวิทยุ ประกาศขอให้คนที่สูงไม่เกิน 4 ฟุต ไปแสดงใน Star Wars ภาค Return of the Jedi ในปี 1983 ซึ่งวอร์วิกเนี่ยก็มีความสูงเพียง 107 เซนติเมตร หรือประมาณ 3 ฟุตเท่านั้น ชายหนุ่มจากอังกฤษผู้นี้เลยตัดสินใจไป casting และผ่านการออดิชั่นจนได้รับเลือกเป็นตัวละครพิเศษ โดยรับบทเป็น Ewok Wicket นั่นเองค่ะ และในตอนนั้นเองภาพยนตร์ Star Wars เนี่ยก็โด่งดังมาก เลยทำให้ผู้กำกับเนี่ยเอาตัวละคร Ewok มาสร้างเป็นภาพยนตร์แยกอีก 2 เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือ The Ewok Adventure และ Ewok Battle of Endor และนี่ก็ทำให้ชายผู้นี้มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาค่ะ และอีกหนึ่งบทบาทที่ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ นั่นก็คือบทศาสตราจารย์ฟิเลียสฟิสวิกแห่งฮอกวอตส์และเจ้าหน้าที่แบงก์กอบลินในภาพยนตร์ชุดชื่อดังอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยล่ะค่ะ นอกจากนี้วอร์วิกก็ยังมีผลงานอีกมากมาย ค่าตัวของวอร์วิกนั้นอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 170 ล้านบาทค่ะ ต่อมาคนที่ 3 Martin Klebba มาตินเป็นนักแสดงและสตันท์แมนชาวอเมริกันที่มีค่าตัวอยู่ที่ 7 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 230 ล้านบาทไทย มาตินเกิดที่รัฐมิชิแกน และมีความสูงอยู่ที่ 117 เซนติเมตร Martin Klebba ได้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ด้วยการเป็นสตันท์แมน ถ้าใครคิดว่าหน้าตาของเขามันดูคุ้นๆ ก็ถูกแล้วล่ะค่ะ พอเขาได้มาปรากฏตัวในเรื่อง Pirates of the Caribbean โดยมาตินได้รับบทเป็นหนึ่งในลูกเรือแบล็คโพลของกัปตันแจ็คสเปโร่ค่ะ ในฐานะสตันท์แมน เขาได้แสดงภาพยนตร์อีกหลายเรื่องมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ ซีรีส์ หรือรายการโทรทัศน์ บางผลงานเนี่ยเขาก็ได้มาอยู่เบื้องหน้า แต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่เบื้องหลังเสียมากกว่าค่ะ ไม่แน่นะคะ ภาพยนตร์บางเรื่องที่คุณดูอยู่ อาจจะมีชายร่างเล็กผู้นี้เป็นสตันท์แมนอยู่ก็ได้ มาถึงชายร่างเล็กคนที่ 4 Tony Cox หรือเราจะรู้จักเขาในชื่อโจเซฟ แอนโทนี คอกค่ะ โทนี่เกิดใน New York และได้เข้าเรียนที่ University of Alabama ด้วยความตั้งใจที่จะเรียนดนตรี แต่ต่อมาเขาก็ได้ตัดสินใจหันมาเรียนการแสดงหลังจากได้ดูบิลลี่บาร์ตี้ชายร่างเล็กที่เป็นนักแสดง และเป็นผู้ก่อตั้งองค์กร Little People of America ค่ะ เขาเริ่มเรียนที่โรงเรียนการแสดง Merrick Studio ซึ่งตัวโทนี่เองก็ใช้เวลาไม่นาน เขาก็ได้เริ่มทำงานในวงการโฆษณา ภาพยนตร์ และโทรทัศน์ โดยโทนี่มีชื่อเสียงมาจากการรับบทเป็นมาคัส ในภาพยนตร์ตลกเรื่อง Bad Santa นอกจากนี้โทนี่ยังได้รับการยอมรับจากการแสดงของเขาในภาพยนตร์เรื่องวิลโลของผู้กำกับอย่างจอร์จลูคัส และรับบทเป็นอีวอกใน Star Wars ภาค Return of the Jedi ด้วยค่ะ ชายร่างเล็กผู้นี้มีความสูงอยู่ที่ 107 เซนติเมตร และมีค่าตัวประมาณ 4 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 130 ล้านบาทค่ะ และชายร่างเล็กคนสุดท้าย Kenny Baker Kenny Baker เกิดที่อังกฤษในปี 1934 และมีความสูงอยู่ที่ 112 เซนติเมตร นั่นจึงทำให้เขาได้รับเลือกให้เป็นนักแสดงในภาพยนตร์อยู่หลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะ เคนนี่เข้าวงการโดยได้รับการติดต่อจากผู้หญิงคนหนึ่งในปี 1951 เพื่อเชิญเขาให้เข้าร่วมคณะละครคนแคระ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการการแสดงจนมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักของผู้คนมากมายค่ะ ผู้คนเนี่ยมักจะจดจำเขาได้เป็นอย่างดีในบทบาทของ R2-D2 ในหนัง Star Wars ทั้ง 6 ภาคค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมาเคนนี่ก็ล้มป่วยด้วยโรคปอดมานานหลายปีและเสียชีวิตลงในวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2016 โดยเขาเสียชีวิตก่อนจะถึงวันเกิดอายุครบ 82 ปีเพียง 11 วันเท่านั้นค่ะ ค่าตัวของเคนนี่ในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ก็ประมาณ 2 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 68 ล้านบาทนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วยังมีคนร่างเล็กอีกเป็นจำนวนมากที่มีชื่อเสียงอยู่ในประวัติศาสตร์ บุคคลเหล่านี้ได้แสดงให้เราได้เห็นกันแล้วนะคะว่าการที่พวกเขาเกิดมามีรูปร่างเล็กผิดปกติมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามีจิตใจที่เข้มแข็งและไม่เคยยอมแพ้ให้กับคำล้อเลียนดูถูกเลย แม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายขนาดไหนแต่ถ้าเราไม่คิดจะยอมแพ้วันหนึ่งเราก็ต้องประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้แอร์ก็คงจะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะและถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ